วันหนึ่งในดินแดนอันไกลแสนไกลเป็นวันที่มีอากาศร้อนผิดปกติ ดอกไม้ที่ชาวบ้านปลูกพากันเหี่ยวแห้งคอตกเนื่องจากความร้อนเหล่าสัตว์ก็หมดแรงเร็วขึ้นและทหารองครักษ์ของพระราชาก็เหงื่อไหลไคลย้อยไม่หยุดหย่อน
โอ้ยวันนี้มันร้อนกว่าเมื่อวานอีกนะ แล้วยังต้องทนใส่ชุดนี้อีกอะ
ทั้งพระราชาและทหารของพระองค์รวมถึงชาวบ้านไม่มีใครเข้าใจเลยว่าทำไมอุณหภูมิจึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวัน สาวน้อยนามว่ามาเรียอารมณ์เสียมากเมื่อเห็นว่าพืชผลในทุ่งของเธอเน่าเสียไปหมด ขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปผักของฉันคงแห้งกรังพอดีความร้อนนี้ต้องจบลงได้แล้ว มาเรียไปเข้าเฝ้าพระราชาเพื่อร้องเรียนเกี่ยวกับอากาศร้อนและเล่าให้ฟังถึงความแล้งในทุ่ง พระราชามอบหมายให้อัศวินผู้หนึ่งไปหาสาเหตุที่ทำให้เกิดความร้อนนี้ขึ้น อัศวินหนุ่มจึงออกเดินทางไปยังเนินเขาสูงด้วยความหาญกล้า ในที่สุดเขาก็พบกับมังกรในถ้ำที่7ของภูเขา7ถ้ำแห่งนี้ มังกรตัวนี้หายใจออกมาเป็นไฟตลอดเวลาและเขาก็ไม่เคยปิดปากเลย เมื่ออัศวินรู้แล้วว่าความร้อนเจ้าปัญหานี้มีต้นเหตุมาจากมังกร เขาก็วิ่งเข้าใส่มังกรโดยถือดาบไว้ในมือเพื่อหยุดมัน อย่างไรก็ตามเมื่อเห็นดังนั้นมังกรจึงพ่นลมพัดอัศวินให้ลอยกลับไปยังหมู่บ้านด้วยลมหายใจเดียว
ไม่
และยังคงพ่นไฟใส่หมู่บ้านต่อไป อัศวินลอยผ่านชาวบ้านไปชุดเกราะของเขามอดไหม้เป็นสีดำมาเรียและชาวบ้านรู้สึกเศร้าใจกับสภาพของอัศวินเป็นอย่างมาก ส่วนอัศวินผู้นั้นก็รีบไปเข้าเฝ้าพระราชาและเล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้ฟัง
ท่านราชามังกรเจ้าอารมณ์พ่นไฟใส่หมู่บ้านของเราอย่างไม่หยุดหย่อน อุณหภูมิจึงสูงขึ้นตลอดเลย มังกรงั้นเหรอ ใช่ขอรับมังกรพ่นไฟใส่ชุดเกราะของกระหม่อมด้วยอะ
พระราชาแทบไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยินเขากักตัวเองอยู่ในห้องเป็นเวลาหลายวันครุ่นคิดถึงวิธีการเอาชนะมังกรตัวนี้ ในที่สุดเขาจึงเรียกนายพิธีมาเพื่อมอบหมายงานนายพิธีเรียกชาวบ้านมารวมตัวกันและประกาศพระประสงค์ของพระราชา
อุณหภูมิในหมู่บ้านของเรานั้นเกิดขึ้นจากมังกรที่อาศัยอยู่ในถ้ำที่7แห่งภูเขา7ถ้ำมังกรตัวนี้ทรงพลังมาก และพ่นไฟอยู่ตลอดเวลา ท่านราชาของเราทรงประกาศว่าจะมอบทองคำ100 เหรียญให้กับผู้ที่สามารถจับมังกรตัวนี้ได้
เมื่อได้ยินดังนั้นชาวบ้านก็พากันหวาดกลัวแต่ละคนถอยกรูดกลับบ้านกันไปหมด อย่างไรก็ตามณตอนนั้นเองชาวไร่วัยเยาว์อย่างมาเรียก็ก้าวออกมาข้างหน้าอย่างกล้าหาญ ฉันเอง ฉันจะเอาชนะมังกรเอง
อะไรนะ เธอเป็นแค่เด็กขุดไร่ไถนา เราต้องการนักรบที่แข็งแกร่งและทรงพลัง ไม่มีใครในนี้เลยเหรอ
มาเรียเธอไม่ไหวหรอก
มาเรียอย่านะ การจับมังกรไม่เหมาะกับหนูหรอก
ความเงียบเข้าปกคลุมพื้นที่แม้แต่ด้วยรางวัลของพระราชาก็ไม่มีใครนอกจากมาเรียที่กล้าก้าวออกมาฉันเป็นคนทำงานหนักฉันมีเหล่าสัตว์และไร่ต้องดูแลฉันพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อยุติความร้อนนี้ไม่งั้นความพยายามทั้งหมดของฉันและชาวบ้านก็จะสูญเปล่า ทั้งนายพิธีและชาวบ้านไม่มีใครสนใจคำพูดของมาเรียเลย กระนั้นแล้วในวันต่อมามาเรียก็คว้าคันธนูพร้อมลูกศรแล้วออกเดินทาง วันนั้นร้อนยิ่งกว่าทุกวันที่ผ่านมาแถมการปีนภูเขา7ถ้ำก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ระหว่างทางมาเรียเหงื่อท่วมตัวและต้องดื่มน้ำตลอด โอ้ยเหนื่อยจังเลย แต่เราต้องเดินหน้าต่อไป สู้สู้มาเรียเหลืออีกแค่2ถ้ำก็จะถึงจุดหมายแล้วเธอทำได้ หลังจากนั้นสักพักมาเรียก็มาถึงถ้ำที่6ของภูเขา7ถ้ำ เธอเห็นว่าดอกไม้สีม่วงที่เบ่งบานณที่นี้ดูหมองไปมาก แม้แต่ดอกไม้สีม่วงพิเศษยังเหี่ยวเลยเหรอ เฮ้ยฉันจะต้องจับมังกรตัวนั้นให้ได้ มาเรียปีนไปไม่ทันถึงถ้ำที่7ในภูเขาแต่อากาศก็ร้อนขึ้นมากจนมาเรียรู้สึกว่าตัวเองจะละลาย ในที่สุดมังกรลมหายใจไฟก็ปรากฏตัวขึ้น อยู่นี่เองมังกร ฉันไม่กลัวนายหรอกนะ มาเรียพยายามก้าวไปใกล้มังกรมากขึ้นโดยซ่อนตัวอยู่หลังหิน แต่มังกรก็ไม่หยุดเขายังคงหายใจออกมาเป็นไฟมาเรียเกือบไม่รอดแต่เธอก็ไม่ย่อท้อเธอค่อยๆเข้าไปใกล้เป้าหมายมากขึ้นเรื่อยๆณตอนนั้นเองเธอได้ยินเสียงแปลกๆที่เจ้ามังกรร้องออกมา เอ๊ะ มังกรตัวนี้ร้องไห้หรือว่า เมื่อมาเรียเดินอ้อมไปด้านหลังมังกร เธอสังเกตเห็นว่าเขาติดอยู่ในหนามเถาวัลย์ ไม่นะ ดูน่ากลัวจัง มีหน้านายถึงได้ร้องและพ่นไฟไม่หยุด มังกรผู้น่าสงสาร เธอถอนหนามเถาวัลย์ออกด้วยความยากลำบาก โอ๊ย แค่หนามเดียวก็เจ็บขนาดนี้แล้วโอ๊ยโห แล้วมังกรจะเจ็บปวดขนาดไหนนะ ในขณะนั้นจู่ๆมังกรก็หันหน้าไปทางมาเรีย เขามองเธอด้วยหน้าตาโกรธเกรี้ยวและกำลังจะพ่นไฟใส่เธอ แต่มาเรียเอาหนามที่เธอถอนออกให้เขาดู เมื่อมังกรรู้ว่าหนามทั้งหมดถูกถอนออกแล้ว เขาก็ดีใจมาก และขอบคุณมาเรีย จากนั้นเขาจึงให้เธอขึ้นขี่หลังและทะยานขึ้นฟ้า ชาวบ้านดีใจเป็นอย่างมากเมื่อรู้สึกว่าอุณหภูมิกลับมาเป็นปกติแล้ว เมื่อพวกเขามองขึ้นไปบนฟ้าก็เห็นมาเรียบนหลังมังกรโบยบินอย่างกล้าหาญ นั่นมาเรียนี่นะ ดูสิ
ดูสิ โอ้โห
เธอช่างกล้าหาญจริงๆโอ้โหยอดเยี่ยมมาก
โอ้เยี่ยมเลย เยี่ยม เยี่ยมที่สุดเลย ว้าว โอ้โห
เก่งจริงๆ
ไม่น่าเชื่อเลย เธอยอดเยี่ยมจริง มาเรีย เธอทำสำเร็จแล้วจริงๆ
เช้าวันต่อมา มาเรียเข้าเฝ้าพระราชาและเล่าว่าเธอช่วยเหลือมังกรไว้อย่างไรบ้าง ด้วยความกล้าหาญและเมตตาของเธอ มาเรียกลายเป็นผู้หญิงคนเดียวในอาณาจักรนี้ที่ได้รับยศอัศวิน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ตำนานมังกรและอัศวินกล้ามาเรียก็ได้ถูกเล่าขานสืบต่อกันไปหลายศตวรรษ และเป็นเรื่องโปรดของเด็กๆที่เคยทำงานในไร่อย่างมาเรีย วันหนึ่ง เจ้ากระต่ายแสนฉลาดตัวหนึ่งกำลังจะกลับเข้าบ้านในป่า แต่เธอได้ยินเสียงน่ากลัวดังออกมาจากด้านในบ้าน
<coughs> ฉันคือนักรบอมตะผู้ก้าวเดินกว่า1,000 ก้าว ฉันสามารถใช้เท้ากระทืบแรดและบดขยี้ช้างได้ ราวกับแมลงตัวหนึ่ง ไม่มีใครจะเอาชนะฉันได้แล้ว <laughs>
เจ้ากระต่ายหวาดกลัวสิ่งที่ได้ยินมาก เธอจึงรีบวิ่งหนีไปซ่อนตัวทันที หลังจากนั้นสักพัก เธอก็มาพบกับเจ้าหมาป่า นี่เจ้าหมาป่า มีคนยึดบ้านฉันไป นายช่วยไปเกลี้ยกล่อมให้เขาออกไปได้ไหม
ได้สิน้องกระต่าย
เจ้าหมาป่าและกระต่ายไปยังบ้านของกระต่ายด้วยกัน เจ้าหมาป่าตะโกนเข้าไปในถ้ำอย่างมั่นใจ
นี่นายกล้าดียังไงมาบุกรุกบ้านของเพื่อนฉันนะฮะ ฉันคือนักรบอมตะผู้ก้าวเดินกว่า1,000 ก้าวฉันสามารถใช้เท้ากระทืบแรดและขยี้ช้างได้ราวกับแมลงตัวหนึ่งไม่มีใครเอาชนะฉันได้แล้ว
เจ้าหมาป่าไม่ได้คิดว่าจะมาเจอกับการประกาศตัวที่น่าเกรงขามเช่นนี้ เขากลัวจนทำอะไรไม่ถูก
โทษทีนะน้องกระต่ายแต่ว่าฉันคงไม่มีทางเอาชนะคนที่สามารถเหยียบช้างได้หรอกนะ
เมื่อเจ้าหมาป่าวิ่งหนีไป เจ้ากระต่ายก็ยิ่งหวาดกลัว เธอจึงเริ่มเดินเร่ร่อนไปมาตามป่าอย่างเศร้าสร้อย และในที่สุดเธอก็มาเจอแรดตัวหนึ่ง นี่เจ้าแรด มีใครไม่รู้มายึดบ้านในป่าของฉันไป และฉันไล่เขาออกไปไม่ได้ นายช่วยฉันหน่อยได้ไหม
แน่นอนว่าได้อยู่แล้ว เดี๋ยวฉันจะไปที่บ้านเธอ
เจ้ากระต่ายพาแรดไปถึงหน้าบ้าน
นี่ กล้าดียังไงมาบุกรุกบ้านของเพื่อนฉันนะแสดงตัวออกมาซะดีๆฉันคือนักรบอมตะผู้ก้าวเดินกว่า1,000 ก้าวฉันสามารถใช้เท้ากระทืบแรดและขยี้ช้างได้ราวกับแมลงตัวหนึ่งไม่มีใครเอาชนะฉันได้แล้ว
เจ้าแรดก็หวาดกลัวและไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเช่นกัน
<laughs> คือว่า เจ้ากระต่ายน้อย ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าฉันมีนัดทำฟันน่ะสำคัญมากเลยลืมไปเลยนะเนี่ยงั้นฉันไปก่อนนะบ๊ายบาย
เมื่อเจ้าแรดตัวใหญ่ไม่สามารถช่วยเจ้ากระต่ายได้ เจ้ากระต่ายน้อยก็ออกเดินทางเร่ร่อนอีกครั้ง คราวนี้เธอพบกับเจ้าช้าง นี่เจ้าช้าง ฉันไม่มีทางเลือกแล้ว มีแต่เธอเท่านั้นที่ช่วยฉันได้ ได้โปรดไล่คนแปลกหน้านี้ออกไปจากบ้านฉันทีเถอะ ไม่ต้องห่วงนะเจ้ากระต่ายน้อย ฉันจะช่วยเธอเอง ไปกันเลย เจ้ากระต่ายพาเจ้าช้างไปที่หน้าบ้าน นี่ กล้าดียังไงมาบุกรุกบ้านเพื่อนของฉัน ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ฉันคือนักรบอมตะผู้ก้าวเดินกว่า1,000 ก้าวฉันสามารถใช้เท้ากระทืบแรดและขยี้ช้างได้ราวกับแมลงตัวหนึ่งไม่มีใครเอาชนะฉันได้แล้ว
เจ้าช้างหวาดกลัวมากจนงาของเธองอคด เจ้ากระต่ายที่รัก ฉันขอโทษนะ แต่ฉันไม่อยากโดนเหยียบนะ เจ้าช้างจากเจ้ากระต่ายไปและเดินกลับไปยังบ้านของเธอ ทันใดนั่นเองก็มีกบตัวน้อยกำลังกระโดดผ่านเจ้ากระต่ายไป นี่เจ้ากบ ไม่มีสัตว์ตัวไหนในป่าช่วยฉันได้เลย ได้โปรดเอาคนแปลกหน้าที่บุกรุกบ้านฉันออกไปทีเถอะ
อ๋อได้สิพี่กระต่ายบ้านพี่อยู่ไหนล่ะ
เจ้ากระต่ายจึงชี้บ้านให้เจ้ากบดู
เฮ้นี่ ทำไมออกมาจากบ้านของเพื่อนฉันตอนนี้ฉันจะเข้าไปลากคอนายออกมาเองเลยนะ <coughs> ฉันคือนักรบอมตะผู้ก้าวเดินกว่า1,000 ก้าวละ ฉันสามารถใช้เท้ากระทืบแรดแล้วก็บดขยี้ช้างได้ราวกับแมลงตัวหนึ่งเลย ไม่มีใครจะสามารถเอาชนะฉันได้หรอก <laughs> ฟังฉันให้ดีนะฉันคือกบที่มีเท้าเหนียวหนึบและฉันจะกระโดดเกาะหัวนายเป็นวันๆจนนายทนไม่ได้เลย อย่าเชียวนะ อย่าเข้ามาใกล้นะ งั้นก็ออกไปเดี๋ยวนี้
เมื่อได้ยินเสียงตะโกนอันกล้าหาญของเจ้ากบเหล่าสัตว์ตัวอื่นๆก็แห่กันมาดูว่านักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่ว่านั้นเป็นใครกันแน่
ออกมาได้แล้วจะให้ฉันรออีกนานแค่ไหนกันนะฮะฉันจะนับถึง3ละกัน1 2โอเคออกแล้วฉันอยู่นี่อ่ะ
ทุกคนมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นใครเลย อยู่ไหนน่ะเลิกหลอกกันได้แล้ว
<laughs> อยู่นี่ไง ฉันยืนอยู่ที่เท้าเธอเนี่ย ฉันเองเป็นตะขาบอะ
เหล่าสัตว์เริ่มหัวเราะเมื่อเห็นตะขาบ เหล่าสัตว์ป่าหัวเราะกันใหญ่เมื่อได้รู้ว่าเสียงปริศนาอันทรงพลังนั้นมาจากตะขาบตัวนิดเดียว แต่พวกเขาก็เชื่อเสมอว่าสัตว์บางตัวในป่าแห่งนี้ก็มีพลังและความสามารถที่น่าประหลาดใจเหลือเกิน
ฉันคือนักรบอมตะ <laughs>
นานมาแล้วมีมังกรสองตัวที่รักกันมาก พวกเขากำลังติดฝนที่โหมกระหน่ำลงมา สิ่งเดียวที่เจ้ามังกรทั้งสองไม่ชอบก็คือช่วงที่ฝนตกแบบนี้ เพราะเมื่อปีกของพวกเขาเปียกแล้ว สายฟ้าก็จะผ่าลงมาโดนพวกเขาทำให้เกร็ดเสียหายและไม่สามารถพ่นไฟได้ วันนั้นมีพายุเข้าอย่างรุนแรงทำให้มังกรม่วงกระเด็นออกไปห่างจากมังกรเหลืองอันเป็นที่รักของเขา ถึงแม้ว่ามังกรเหลืองอยากจะออกตามหาคู่รักของเธอ เธอก็ต้องติดอยู่กับที่เพราะปีกที่เปียกโชก ซึ่งทำให้เธอเศร้ามาก มังกรม่วงบินหลบเข้าไปในถ้ำบนภูเขาสูง
เอ๊ะนี่มันที่ไหนกันน่ะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
ในถ้ำมีเสียงดังก้องขึ้น เสียงนั้นเป็นของเปาจอมวายร้าย เขาเป็นสัตว์ครึ่งหมาป่าครึ่งสิงโต
ฉันคือเปา เทพเจ้าแห่งพายุและสายฟ้า นายก็คือมังกรพ่นไฟสินะ
เจ้ามังกรม่วงหวาดกลัวมาก แต่ทันทีที่เขากำลังจะบินหนีออกไป เปาก็บันดาลให้เกิดสายฟ้าฟาดบนท้องฟ้า
นายจะไปที่ไหนไม่ได้ทั้งนั้น จนกว่านายจะบอกว่านายพ่นไฟได้ยังไง บอกมาเดี๋ยวนี้ว่าความลับของลมหายใจไฟคืออะไร ไม่ ฉันทำแบบนั้นไม่ได้ งั้นฉันก็จะทำให้ฝนตกไปเรื่อยๆ และขังนายไว้ที่นี่
เจ้ามังกรม่วงติดอยู่ในถ้ำของเปา ในขณะเดียวกัน เจ้ามังกรเหลืองก็ตามหาที่รักของเธอทั่วทุกหนแห่ง เธอไปตามหาเขาถึงในรังของหมี ในสวนของช้าง และแม้แต่ในโพรงกระต่าย แต่เธอก็หาเขาไม่เจอเลย เมื่อเห็นมังกรเหลืองนั่งร้องไห้ เจ้าหมาก็เดินเข้ามาหาเธอ ทำไมถึงเศร้านักล่ะเจ้ามังกร เกิดอะไรขึ้น มังกรม่วงที่รักของฉันหายตัวไป เดี๋ยวฝนก็จะตกอีกแล้ว และฉันก็จะออกไปตามหาเขาไม่ได้ ไม่งั้นเกร็ดของฉันจะเสียหาย เธอถามเจ้าลิงนักล่าตระเวนป่าหรือยังล่ะ เขาอาจจะรู้ก็ได้นะ ขอบคุณนะ ฉันจะไปถามเขาเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวก่อน
เอาผ้าแดงนี่ไปซะ มันจะช่วยกันฝนได้สักพัก เธอจะได้ไม่เปียก
มังกรเหลืองรับผ้าสีแดงมาและเข้าป่าไป ณ ตอนนั้นเองฝนก็เริ่มตกลงมาอีกครั้ง ในที่สุดมังกรเหลืองก็มาพบเจ้าลิงนักล่าตระเวนป่า เธอถามเขาว่าเห็นเจ้ามังกรม่วงบ้างไหม
เห็นสิ เห็นบินอยู่บนฟ้านี่ไง นี่คือเกล็ดของเขาที่หลุดออกไปเขาบินเซไปทางต้นไม้สนพวกนู้นน่ะ
มังกรเหลืองรีบบินไปยังกลุ่มต้นสนทันทีที่ฝนเริ่มซาลง เธอตามหาจนทั่ว แต่ไม่พบร่องรอยคู่ของเธอเลย ณ ตอนนั้นเองเจ้ากระต่ายก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเธอ สวัสดีเจ้ากระต่าย เธอเห็นมังกรม่วงแถวนี้บ้างไหม
เห็นสิเห็นสิ เขาบินเซไปทางบึงตรงนั้นน่ะ
ในขณะที่เจ้ามังกรเหลืองกำลังมุ่งหน้าไปทางบึง เมฆดำก็เริ่มเข้าปกคลุมท้องฟ้าอีกครั้ง
ถ้าอยากรู้ว่าทำไมฝนถึงตกตลอดเวลา ให้ไปหาวัว
เจ้ามังกรเหลืองรีบบินไปยังขอบบึง เธอเห็นเจ้าวัวหลบฝนอยู่ใต้ต้นวิลโลว์
ฉันกำลังตามหามังกรม่วง เธอพอจะเห็นเขาแถวนี้บ้างไหมวัว
โอ้ไม่ละไม่ใช่แถวนี้หรอกฉันเห็นเขาโซเซไปทางนู้นนะทางภูเขาลูกนั้นน่ะ แต่เธอต้องระวังด้วยนะเปาอาศัยอยู่ในเทือกเขาแถบนั้นน่ะ
เปาเหรอ
ใช่เขาเป็นเจ้าแห่งฝนและสายฟ้าเขาหยิ่งยโสและไร้เมตตาสุดๆเลย แถมเขายังเป็นคนที่มีจิตใจโหดร้ายที่ต้องการครอบครองทุกอย่างด้วย
โอ้ยตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วมิน่าฝนถึงตกไม่หยุดเลย เปาต้องจับตัวมังกรม่วงไปแน่ๆ
เธอใช้ไฟของเธอหยุดเปาได้นะถ้าเธออยากหายใจเป็นไฟได้ในยามฝนตกแล้วก็จงไปขอความช่วยเหลือจากเสือสิ
เจ้ามังกรเหลืองรีบไปหาเสือก่อนที่ฝนจะตกอีกครั้ง
ใช่เดินต่อไปอีกนิดเธอก็จะเจอเจ้างูเขาจะให้กินพริกหยวกเวทมนต์สีแดงเข้มกินให้หมดภายในทีเดียวนะ
มังกรเหลืองไปหาเจ้างูตามที่เสือบอก ณ ตอนนั้นเองเมฆดำก็ปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้าอีกครั้ง
เร็วเข้างู เอาพริกหยวกเวทมนต์มาให้ฉัน ฝนจะตกอีกแล้ว
งูยื่นหัวเข้าไปใต้ดินและดึงพริกหยวกเวทมนต์สีแดงเข้มออกมา เมื่อเจ้ามังกรเหลืองกินพริกหยวกเข้าไปหมดทีเดียว ฝนและพายุก็เริ่มก่อตัวอีกครั้ง แต่คราวนี้เจ้ามังกรเหลืองไม่รู้สึกหนาวและเกล็ดของเธอก็ไม่ร่วงอีกแล้ว ด้วยความหาญกล้าเธอสยายปีกออกและเริ่มบินไปทางภูเขาชัน
<laughs> เร็วสิบอกมาว่าพ่นไฟได้ยังไง ไม่งั้นฉันจะไปปลดหินที่ถ่วงเท้านายเอาไว้และนายก็จะบินไม่ได้อีกเลย ไม่ไฟเป็นทักษะเฉพาะของพวกเราเหล่ามังกรน่ะนายเรียนไม่ได้หรอกนะ
ในขณะที่เปากำลังเดินเข้าไปใกล้มังกรม่วงลูกบอลไฟลูกหนึ่งก็ปรากฏขึ้นด้านหลังเขา
โอ้อะไร นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไฟเกิดขึ้นในระหว่างที่ฝนตกไม่ได้นี่นะ
มังกรเหลืองปรากฏตัวขึ้นตามหลังลูกบอลไฟยักษ์
ปล่อยที่รักของฉันนะเปา เดี๋ยวนี้
ไม่ฉันจะไม่ปล่อยเขาจนกว่าเขาจะบอกความลับของไฟ
มังกรเหลืองหยุดฝนด้วยการพ่นไฟใส่กลุ่มเมฆดำบนท้องฟ้า จากนั้นเธอก็ละลายหินที่ผูกมังกรม่วงไว้ มังกรม่วงจึงเป็นอิสระ เป่าตกตะลึงไปกับพลังของเธอ
เธอแข็งแกร่งกว่าฉันได้ยังไง
นี่เป็นพลังแห่งความรัก ไม่ใช่ไฟหรือพายุหรอกเปา
ใช่แล้วนายไม่ต้องใช้ไฟเพื่อความแข็งแกร่งหรอกนายไม่ใช่มังกรนะ ก็จริงแต่ฉันต้องได้ทุกอย่างทุกอย่าง ไม่ นายได้ความรักไม่ได้หรอกนะเปา ความรักเป็นสิ่งที่รู้สึกได้ในหัวใจเท่านั้น
มังกรเหลืองและมังกรม่วงดีใจมากที่ได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง เป่าไม่เคยรู้สึกอ่อนแอขนาดนี้มาก่อนเลย อย่างไรก็ตามด้วยการกระทำของมังกรทั้งสอง เป่าจึงน้อมรับความรักไว้ในหัวใจของเขา และร่วมใช้ชีวิตอย่างสุขสันต์ในป่า ตั้งแต่วันนั้นมาเหล่ามังกรก็สามารถโบกบินไปมาได้อย่างอิสระท่ามกลางฝน และยังทิ้งสัญลักษณ์แห่งความรักไว้บนท้องฟ้าตลอดกาลด้วยการพ่นไฟ